สุดไหมสุดเนาะ
ฉันเลยกินต้องเสกซาวได้นี่
เสกกูติดเสกอยู่เนี่ยมาด้วยพี่น้องป้องไปข้างในก่อนน้องผึ้งน้อยคิ้วแตกนะครับมื้อนี้พองานแล้วนะครับอย่างหิวแต่บอกฮวงมันจะบ่สดชื่น
ต้องซื้อน้ำเปล่าประจำกลางไว้ไง
ต้องสแตนไปเพื่อน
เพราะว่าลืมลืมซื้อมาอันแต่เซเว่น
นุ่มโอ้ยลูกพ่อผมนี่แค่รับผลยังกดซูมมัน
แล้วโพสต์ว่ารถพ่วงอิหยัง
อุบัติเหตุอยู่คำเตย
บ่ได้เห็นอิหยังเห็นแต่รถพ่วงสิบแปดล้อสิบแปดล้ออยู่
อุบัติเหตุนั่นแหละอยู่คำเตย
เหยียบคนบ่
ชน ชนกันมั้ง
ส้นผู้ใด
ชนต่อหน้าต่อตาเราแกมั้ง
ควันเสียอยู่เด้อแบบนี้
มันมันสิบ่เบื่อเนาะ
โอ้มันสิแบบ
มีสาวเป็นแต่เพชรบ่สูบ่อยู่ได้นี่
หอมไหมปลาแดก
ตึง ตามดวงแม่ค่ะว่าโอ๊ยมันดัง เก่าบ่ได้นะแต่กล่องคือไทยนิ่งแต่สูคือบ่ติ่งบ่ขยับบ่หมุนทางใดแน่
เตียงอยู่เตียงจอนเจ้าไปว่างหันนี่เจเขาเต้นน้ำบ่
เออ
เอาสัน
คุณอะไรก็ซื้อของเล่นไปฝากร้านญี่ปุ่นเอาไปฝากร้านแล้วจะกลับบ้านพรุ่งนี้นะคะ แล้วแม่ก็เย็นนี้เลย
ให้ไปด้วยอีกไหมนี่
บอสั่ง
เอา
อุ้ยมันคือนวดอะสู
อยู่ซื้อกระสร้างกันงง
ประเด็นนวดแห้งคือมันใส่ใส่ผงชูรสป่ะ
อืมบ่เผ็ดอย่าเอิ้นเพิงบ่
บ่เผ็ดอีมาซิมดูเอา
ข้อยแฮ่งลิ้นบ่รับรู้รสชาติ
เอาเอาอย่าบอกจังสั้น
ข้อยกินกาแฟไง
เอาโคเล่ โคเล่โคเล่
อ๋อ
กินกาแฟมันก็เลยได้รสชาติแต่กาแฟ
ตามอารมณ์บ่แม่ค่ะเบิดขึ้นละมื้อนี้ขาดยังบอกอย่ามาเข้มอีกดิ
น้ำตาล
ว่ามันพอดีละดิ
น้ำตาลแล้วก็เปรี้ยวอีกหน่อย อีกอีกเปรี้ยงหนึ่ง
กูสิเอาใช้ได้ละบักนี้ก็ได้
เคลียร์นะ
กูเป็นอียินมึงยังมาลำป่าเนี่ยมือกูนะ
ตัวอย่างว่าเสร็จมือเสือ
บักฮามึงก็บักวนเอ้ยแล้วก็ยังก่อ
เปรี้ยว
คือเดอะเบสพ่อแล้วเฮาเขาเอาเอาตำอีกบ่อันหนึ่งบ่
ยังว่าตำปูมาแน่ขอจีใจาย
เอาปูมา ตำสดก็ได้ตัวแม่
ปูม้าไม่มีหรอ
ปูมาไม่มี เอาซัวอีกอันหนึ่งก็ได้ เอาเอาเอากุ้งสดอีกอันหนึ่งก็ได้นะ
อ่ากุ้งสดก็ได้ เอาขนมจีนไปแก้มหน่อยเด้อ
ยิ่งไหม
เอาข้าวปุ้นจักสิบบาท
ไวเวอร์
โอ้
ให้เบิ่งสีสันหน้าตา
นี่ฮะมึงมึงของบอกฮุงพอตอน เป็นเกาเหลานั่นน่ะ
นี่แหม่บอกฮุ้งอยู่นี่แหม่
ขาสร้างเอาอันไหนที่ใส่
ตำเหลานะคะ
เพราะใส่ เพราะใส่อันนี้แล้ว
โอ้โฮ น่ะ
ข้าวเสื่อขอบคุณค่ะ ซื้อข้าวปุ้นไปกูสูขนาดเจียแต่สู
โอ้แม่ค้าเขากำไรกันนั่นอยู่ดิกระทิ้งก็ได้
เอา
อย่ากำหน่อยก็ไม่ขาดตัวเนาะ
ไม่ขาก็จะเป็นบ่ขีทีพ่อเหลียวกับบ้านะไม่ขาดเลือด
เออ อิหยังนี่
ของเล่นลูก เอากุ้งสดเอ็นนึงกันแม่นี่
สีว่างแล้วนะเปิดวงแพรวๆนะฝนตก
ฮะเหล
ไฟอยู่ดิ
ไปออเจ้ากระได
รถติดทุกคันเลยข้างใน
พอบอกขอบคุณนะบ่พอก็เอาอีก
พ่ออยู่ดอก
นี่
อ้าว
หมดแล้ว
อันนั้นจักบาทจ้ะนะเอาให้มันเป็นเศร้าโหลด พี่เพิ่งเอาแซ่บๆ
บ่ต้องห่วงคำว่าแซ่บบ่แม่นชูรส
อืม
ผงชูรสเป็นพลัสนะคะทุกคน
แฮะ
กินนำหมู่บ่ได้คือเก่าข้อย
เป็นหยัง
มันห่าง
ลดน้ำหนักบ่
อืม
บ่ใส่พริกอันนี้นำบ่แม่
กินส้มตำแล้วเราจะอ้วนไหม
ใช่พริกแห้งคือเดอะเบส
โอ๊ย
จักพันแล้วบัดนี้
เจ็ดร้อย
ให้ในเขาให้ในเบื้องอิตากล้องของมันบนมันมุนๆหน่อย
บ่ของเล่นซ้ำนี่ซุมื้อนี้เจ็ดร้อยแปดร้อยตะกี้นี่เขาซื้อซ้ำนี่เบิ่งเด้อสองพันสามพันล่ะแต่มันยังเราก็บ่เล่นเนาะ
เอาทายอยู่
มึงกระบือตอนนั่งกินก็ได้นะเอ้ยมึงกระบือไปก่อนก็ได้
เอาเจ้าเว่าดูกับทายตอนช็อตเจ้าเว่าไปซะก่อน
อีข้อไงอีข้อ
เนาะเจมส์เนาะ เจมส์เขาไม่เข้าข้างพี่เลย พี่บึ้งไม่รักพี่เลยทุกวันเนี้ยไม่รู้เป็นไร
อืมไปอีหลี
เอา
อยากกินไอติมมันน่า
ฮักแน่
บอบอ
ต้องไปแต่งหน้าเลย
เช็ค sound นะคะ check sound โฮมสแบงทั้งใจนะคะเมื่อนี้น้องเฟิงกับเพิ่นร้องเพลงใหม่นะคะ เพลงเก่าแต่มาร้องใหม่นะคะกูแห้งปวดเหี่ยวผู้ชมก็เริ่มมาแล้วผู้ชมก็เริ่มมาแล้วนะคะ เล่นไลฟ์พอจะแบบหนามือได้ปะนี่ check sound เสร็จแล้วนะคะฮอนแห้งทั้งเวทีพี่น้องบริษัทให้เบิร์นนะคะว่าจำเนี่ยบ่จำเนียนน้ำเลยกันถือไม่ถือโทรศัพท์พร้อมสินะยันหลงเช็คจะได้กระหลงเราบ่ <laughs> อีห่ามึงมึงต้องบอบอตัวเนาะนะคะแล้วก็จะแต่งหน้านะคะ แต่งหน้าแล้วก็สิได้ เปลี่ยนสุดเปลี่ยนอะไรนะพี่น้องนะจะจะวางแผนอยู่นะว่าอนาคตถ้าแบบว่าเพชรโควิดโคตรแตกหรือว่าโควิดมันมาแล้วจะทำอะไรต่อไปนะคะ อาจจะอาจจะซื้องัวมาเลี้ยงสินะค่ะวันบางขายกี่ก็ไม่ได้ค่ะไม่มีเงิน เพลงใหม่นะครับผมจะร้องเพลงเพลงเก่าแต่ใหม่ค่ะ เออหลายๆคนที่เคยฟังพอสมัยตะกี้ร้องอยู่เพลงนี่ร้องแต่แต่แต่สามปีก่อนเนาะน่าจะสามปีก่อนลองไปดองโดนแล้วเพลงนี้นะครับมาร้องใหม่อีกทีนึงนะครับ ว่ามีคนขอเขามาหลายน้ำแล้วเพิ่นก็เลยต้องร้องให้นะจ๊ะแต่หนาแต่งหนัวพี่น้องเนี่ยแหละชีวิตหมอลำจะเสียพี่น้องเอ้ยงานยกเลิกสิเบิดแล้วใจเป็นอะไรยังไงต่อไปปะเจ้า
มาสามปี ปีที่แล้วกับภาคอ่าภาคมานะครับอ่าปีนี้
พยาบาลนะคะ
พี่น้องชาวบ้านดงใหญ่พี่น้องบ้านไกลบ้านไกล อ่าสมมุ่งมาปรารถนา
เล่นสองทุ่มนะคะสองทุ่มสองทุ่มถึงกี่โมง
ที่รอนะครับทำปีก็ว่าได้นะครับอาฉะนั้นวันนี้ท่านเจ้าภาพและท่านอ่าผู้นำนะครับหลายๆหมู่บ้าน
สี่ชั่วโมง โดยประมาณนะคะสองทุ่มมาเที่ยงคืนนะคะมื่อนี้
นะครับจะมา
แล้วก็ว่างยาวนะครับว่างานเลื่อนแล้วก็ยกเลิกนะครับพี่น้องก็เป็นเพื่อเป็นการมาตรการป้องกัน
ร่วม อ่าในการ รักษา
โควิด ของเรามันกลับมาอีกรอบรอบหนึ่งแล้วนะครับพี่น้องคะเขาก็ต้องดูแลซอยกันป้องกันซอยกันว่างดจับมือนะครับพี่น้องแล้วบางเรื่องกัน
ความสงบเรียบร้อย อ่าโดยเฉพาะ ช่วงนี้เป็นช่วง สถานการณ์โควิดที่กำลังระบาด
จะโผงผางได้พี่น้องหมอลำพันธ์ได้ตั้งหลักเหยียบหัวจักบางหนึ่งก็ได้
ซึ่งจังหวัดมหาสารคาม อ่าได้มีประกาศนะครับกฎระเบียบนะครับตามปกติอ่าประกาศเมื่อคืนนี้นะครับหากมีคอนเสิร์ตนะครับแต่อ่าเวทีมาหอดตะว่ามีแต่จำเป็นนะครับเป็นอ่าเลยตามเลยนะครับหากว่าแสดงก็ได้นะครับ
ได้เสียจ้างมาแล้วนะคะ
ฉะนั้นอ่าพี่น้องที่อ่ามาร่วมชมการแสดงของหมอลำนะครับชมการแสดงของหมอลำหมอลำจะเปิดทำการแสดงอ่าเวลาประมาณ 20นาฬิกา 20นาฬิกานะครับพี่น้องที่ครับเพื่อให้ผู้ลงเราไป
ลงพื้นปากไปเลยเพราะเราก็มาเป็นผู้ป่วยอีโบลา
ได้สงบสุขนะครับในการติดต่อว่าจากหมอลำมาแสดงสมบูรณ์ที่นี่ว่าปาคงที่รับร่วมมือจาก
อืม
พี่น้องทุกท่านทุกคน
แล้วเพิ่งจะเดินทางกลับนครพนมพรุ่งนี้นะคะเดี๋ยววันจะไปไทยบ้านในเบิง
นะครับช่วงนี้ เอาไว้สักนิดก่อนนะครับขอกราบขอบคุณไปอย่างสูงครับ
ว่าเป็นอะไรยังไงนะคะพรุ่งนี้ดูว่างบก็น่าจะพอดีแล้วใช่ไหมเราเนี่ยน่าจะเบิร์ดแล้วเนาะไม่ไม่ไม่ใช่บ้านนะเราน่ะหมดแล้ว เบิร์ดเบิร์ดฮะเบิร์ดอีหลีแล้วอีหลีเบิร์ดอีหลีเบิร์ดคักเบิร์ดแน่รอบนี้ ไปแล้วพี่น้องฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องกด subscribe ด้วยนะคะเดี๋ยวอำลาพระจากพี่น้องนะคะแต่งหน้าก่อนนะเจอกันพรุ่งนี้นะคะคลิปมืออื่นกันแล้วกันนะพี่น้องเนาะสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะอย่าลืมพี่น้องกดไลค์กดแชร์พี่น้องนะพี่น้องเด้อนะจ๊ะนะ.